ก่อนจะไปรับชมกันน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้า Discord กับ LINE Open Chat พี่แป้งต้องรีบเข้าแล้วนะ เพราะว่าน้องๆคนไหนนะคะไม่อยากพลาดของฟรี UGC Limited เนี่ยก็ต้องเข้า Discord และ Open Chat พี่แป้งค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนหาลิงก์ Discord ไม่เจอนะคะ พี่แป้งมีลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะคะ จะมีห้องนะคะที่แปะลิงก์ของจริงไว้นะคะน้องๆสามารถเข้าไปกดตามเวลาได้เลย หรืออัปเดตไอเทมใหม่ๆนะคะ ที่เป็นของฟรี UGC เนี่ยมาน้องๆจะได้รู้ก่อนใคร และพี่แป้งก็ยังมีแอดมินนะคะ เกี่ยวกับของฟรี UGC Limited ให้น้องๆคอยถามนะคะ และอัปเดตให้น้องตลอดเวลาค่ะ หรือน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง UGC ของฟรีหรือเรื่องต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาใน Open Chat ของพี่แป้งได้ค่ะ ว้าวว้าวค้อนสีรุ้งนะคะ จากผู้สร้างแมป Catalog Avatar บอกเลยว่าเขาแจกตั้ง 250,000 ชิ้นแน่บอกเลยนะคะน้องๆว่าเยอะมากๆเลย แต่ชิ้นนี้จะต้องเข้าไปเล่นในแมปนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะเข้าไปเล่นให้น้องดูก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่น้องจะต้องทำเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะคะ แล้วพี่แป้งจะทิ้งลิงก์แมปเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆเลยค่ะ พร้อมกับอธิบายวิธีทำด้วย นี่นะคะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องพิมพ์คำนี้ลงไปในแชทสาธารณะในแมปได้เลยนะคะ เขาจะพาน้องๆนะคะวาร์ปไปอีกแมปหนึ่งค่ะ ถ้าน้องๆไม่พิมพ์เนี่ยน้องๆก็ไม่สามารถวาร์ปได้นะ จากนั้นนะคะเขาจะวาร์ปเรามาที่นี่นะคะ สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้องขึ้นไปบนยอดสูงสุดนะคะ โดยที่น้องจะต้องถือค้อนด้วยนะน้องๆจะต้องอยู่บนยอดสูงสุดเนี่ยให้ได้ 150 วินาทีนะคะน้องๆซึ่งพี่แป้งบอกเลยน้องๆดูว่าเหมือนจะง่ายใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วมันจะมีพวกฝรั่งกินเกียร์นะคะน้องๆเอาค้อนมาตีเราทำให้เราตกจากยอดนะคะ หากเราไม่ได้อยู่ในวงแล้วเราล้มหรือเรากลิ้งไปที่อื่นเนี่ยจะต้องนับเวลาใหม่นะคะ ต้องอยู่บนยอดโดยที่น้องๆจะต้องไม่ถูกทำร้ายถูกตีนะคะ หรือล้มลงไปนะคะ บนยอดทั้งหมด 150 วินั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหพี่แป้งลองไปเล่นมานะคะโอ้โห เหตุการณ์นี่คือเหนื่อยมากๆตีกันวุ่นวายไปหมด มีแต่คนไทยอ่ะน้องๆที่คุยกันรู้เรื่องคุยกับไอ้หลังมันคุยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถรับของได้นะคะ เพราะว่ามันยังขึ้น error อยู่นะ หากมาเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะมาแจ้งหรือน้องๆสามารถนะคะ เข้าไปเช็คข่าวได้นะคะว่าของชิ้นนี้จะมาเมื่อไหร่นะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ทวิตของเขาไว้ให้นะคะ เพราะตอนนี้นะคะพี่แป้งลองเข้ามาเล่นแล้วยังไม่สามารถได้ของยังขึ้น error อยู่ น่าจะมีเวลาให้น้องๆมาทำได้ค่ะ เพราะเขาแจกเยอะมากๆเลย ลองเข้ามาเล่นดูได้นะคะ และใครที่ยังไม่รู้ยังกดของฟรี UGC Limited แบบเก่าอยู่บอกเลยนะคะ ว่าให้เลิกกดแบบนี้เพราะพี่แป้งนะคะทำคลิปที่กดแบบใหม่และสามารถได้ของเกือบ 100% มาให้น้องๆแล้ว สามารถไปดูคลิปได้เลยนะคะ พี่แป้งลงไปเมื่อวาน พี่แป้งก็จะทิ้งลิงก์นะคะ คลิปนั้นไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ